ค่ะพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ แชร์เรื่องราวดีๆนะคะ ในคอมเมนต์ นะคะ แล้วก็มากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดือนนี้เดือนตุลาคม นะคะ สำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ รู้สึกตื่นเต้นไปกับชาวราศีกันมากๆนะคะ เพราะว่ามีพลังงานหลากหลายมากนะคะ ในหน้าไพ่นี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เริ่มต้นไพ่ตรงกลางนะคะ ด้วยสัญลักษณ์ของชาวราศีกันในเดือนนี้ นะคะ ซึ่งมันขัดแย้งกับความเป็นชาวราศีกันโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่า ชาว ชาวราศีกันจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคิดตรึกตรองไตร่ตรองในการทำอะไรวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เป็นชาวราศีธาตุดิน มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของจิตใจแล้วก็อารมณ์นะคะ แต่เดือนนี้ชาวราศีกันมาในสัญลักษณ์ของ The King of Swords อันนี้หมายถึงว่า ราชาดาบ นะ ชาวราศีกันในเดือนนี้จะเข้มแข็งนะ อย่างที่เขาบอกว่า no bullshit no drama นะคะ ไม่ต้องมาเรื่องไร้สาระ ไม่ต้องมาละครน้ำเน่านะคะเดือนเดือนนี้สำหรับชาวราศีกันนะคะ ถือดาบฟันอย่างเดียวนะคะ หมายความว่า มีความมุ่งมั่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แม้ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ รู้สึกเหมือนว่าจะเยอะมากมายนะคะ หลากหลายนะคะ แต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นในเดือนนี้นะคะ ก็ชาวราศีกันจะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ ทีนี้เริ่มต้นเนี่ยนะคะ ใบนี้นะ The Hanged Man นะ หมายถึงว่า บางครั้งนะ สภาวะจิตใจคุณนะคะ ของคุณก็ยังรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวนะคะ หมายถึงว่าคุณรู้สึกว่าเอ่อเหมือนอะไรบางอย่างนะ มันยังเป็นสภาวะหยุดนิ่งนะ คุณยังจะรอข่าว คุณอยากจะทำอะไร มันก็ยังไม่มีเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวหรือ movement ต่างๆนะคะ ในในการเริ่มต้นเดือนตุลาคมนะ แต่ว่า คุณได้ The Tower นะ ต่อจากต่อจากไพ่ The Hanged Man นะคะ หมายความว่าสถานการณ์บางอย่างจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน จากดูเหมือนว่ามันจะหยุดนิ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวต่างๆ มันจะเกิดข่าวบางข่าวนะ เรื่องราวบางบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณ อยากให้เกิด หรือไม่อยากให้เกิดก็ได้ เหมือนกับบางคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่มันย่ำแย่อยู่แล้ว คุณก็บอกเออ มาอะไรก็ได้นะ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะคะ จบๆไปซะ นะคะ อันนี้ The Tower หมายถึงว่าเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าอันนี้ตึกนะ ตึกอันนี้สร้างมาจากเขาเรียกว่าพื้นฐานที่ไม่มั่นคงนะคะ จักรวาลก็ส่งสายฟ้าฟาดลงมา คำว่าสายฟ้าฟาดหมายความว่าเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะ เกิดขึ้นโดยการคาดคะเนไม่ได้ ไม่มีใครสามารถคาดคะเนได้นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิด The Tower นะคะ อาจจะมาพังทลายความหยุดนิ่ง ความ นะเขาเรียกว่าว้าเหวหรือว่าเหงาในใจหรือว่าสภาวะต่างๆที่มันไม่ดีอยู่แล้วนะคะของชาวราศีกันให้มีอะไรที่มันตื่นเต้น นะมีอะไรที่มันเร้าใจ อาจจะเป็นเรื่องข่าวดีหรือไม่ดีแต่ว่า สถานการณ์มันจะไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับที่นะคุณจะเจอเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นแต่ด้วยสภาวะที่คุณเป็นแบบนี้ มาเข้ามาเลยนะคะสู้นะคะชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะถือดาบพร้อมที่จะกวัดแกว่งก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่มันขัดแย้งกับบุคลิกของคุณโดยสิ้นเชิงนะแต่ด้วยความที่เขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะ อย่ามาละครน้ำเน่านะอะไรแบบนี้นะคะอย่ามาไร้สาระนะเดือนนี้ไม่สนใจทั้งสิ้นนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าการที่คุณจะมีปากเสียงนะทะเลาะวิวาทนะมีคนพยายามที่จะมาปัดปัดแข้งปัดขาคุณในเรื่องของการงานมาก่อกวนคุณนะคะอิจฉาคุณก็เป็นไปได้นะคะคุณก็จะต้องปกป้องตำแหน่งของของตัวคุณเองปกป้องสถานภาพนะคะอาจจะมีข่าวลือข่าวร้ายหรือว่ามีใครได้รู้ข่าวว่ามีใครพยายามที่จะนินทาคุณทำร้ายคุณนะคะปัดแข้งปัดขาคุณคุณก็จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวคุณนะคะอันนี้ผู้ชายคนนี้เขาถือคทา นะกำลังสู้กับกับหลายๆคนที่กำลังจะเข้ามานะคะแย่งชิงตำแหน่งเขาแต่สภาพเขาก็ดูสิใส่รองเท้าผิดข้าง <laughs> คือหมายถึงว่าความยังไม่มั่นคงนะพื้นฐานก็ยังไม่มั่นคงแต่ก็ยังต้องต่อสู้ไปนะคะ แต่ว่าอย่าได้กลัวนะคะเพราะว่าไพ่ข้างๆนะคุณได้ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่เจ็ดสิบแปดใบหมายถึงความสำเร็จ ความสมหวัง นะชื่อเสียงความร่ำรวยนะหมายถึงต่างประเทศหมายถึงการมีลูกหมายถึงความสดใสหมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็ยังได้ไพ่ใบนี้อีกนะอันนี้ครอบคลุมในหน้าไพ่ทั้งหมดก็คือ The World ความสำเร็จ หมายถึงการต่างประเทศนะอย่างชัดเจนเดี๋ยวนี้ราศีกันถ้าใครอยากจะไปต่างประเทศมีโอกาสสูงมากนะคะที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศใครที่ต้องการจะมีบุตรคุณอาจจะได้แบบไม่คาดฝันนะหรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางต่างประเทศแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ นะสำเร็จมีชื่อเสียงคนจะกล่าวถึงคุณ นะคะคุณจะใช้คุณจะได้รับชัยชนะจากการที่คุณต่อสู้จากที่คุณมุ่งมั่นนะคะจากที่คุณเปลี่ยนจากคนที่ยอมให้เขาเหยียบย่ำคุณกลายมาเป็นผู้ที่แบบกล้าสู้นะคะแข็งนะคะแต่ว่าในเรื่องของการงานก็ยังไม่ได้ง่ายนะคือเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าคุณจะต้องทำงานหนัก นะอันนี้เจ็ดนะเลขเจ็ด เจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Pentacles เลขเจ็ดเป็นสัญลักษณ์ของดาวเสาร์ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องทำงานหนัก นะคุณกำลังจะปลูกปลูกพืชเพื่อที่จะให้ผลผลิตของคุณมันงอกงาม นะคะแถมคุณยังได้เจ็ดอีกนี่เจ็ดคทาอีกอันนึงนะเจ็ดกับเจ็ดนะคะคือเจ็ดนี่เป็นสัญลักษณ์ของดาวเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะหมายถึงว่าการที่คุณจะต้องช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำงานหนัก นะคะ บุกบั่นฝ่าฟัน เหนื่อยก็จะเหนื่อยจะจะแย่อยู่แล้วยังจะมีมารมาผจญอีกนะ ยังจะมีคนมากลั่นแกล้งคุณอีก มาใส่ร้ายคุณ มาพูดจาไม่ดีกับคุณนะคะ มาทำให้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะ ทำให้คุณตกใจนะคะ จะพยายามจะมาทำลาย ทำลายสถานภาพของคุณ ราศีกันเลยบอกเออไปแขวนตัวเล่นดีกว่า ไปทำตัวนิ่งๆนะ แขวนตัวเอาหัวลงมานะคะ ห้อยหัวกับหัวกับหาง เพื่อคุณจะได้คิด อาจจะมองหยุดถอยหลังออกมาจากสถานการณ์นิดนึง ใครจะทำอะไรกับคุณนะคะ แล้วก็มองนะ ลองดูซิว่าเขาจะทำไปได้ขนาดไหน ถอยออกมานะคะ ไพ่บอกว่าอย่าไป อย่าไปสู้ อย่าไปเดินหน้า แต่คุณมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องชื่อเสียง ปกป้องสิทธิของคุณ แต่อย่าไปทำอะไรกลับไป เขาบอกให้ถอยออกมาดูนะ ว่าเขาจะทำอะไรได้ขนาดไหน แต่สุดท้ายคุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะกลัวอะไรคะ คุณได้ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ คุณได้ The, The World เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะสำหรับชาวราศีกันที่ต้องการ partner หุ้นส่วนในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้นะ คุณจะได้คนที่เข้ามาเขาเรียกว่าให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ แต่ว่าคุณต้องระวังเพราะว่าคนที่เข้ามาในลักษณะในเดือนนี้นะคะ เขาเรียกว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างนะ เขาจะเข้ามาเหมือนกับเข้ามาเพื่อที่จะมาครอบคลุมคุณนั้นจะนำความคิดของเขาเข้ามาเทคโนโลยีของเขาเข้ามา หรือว่าเขาจะเอาอะไรของเขาเข้ามาโดยที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้คุณได้แสดงออกถึงความสามารถของคุณเท่าไหร่ แต่ถามว่ามั่นคงแล้วดีไหมดี ทะเลาะกันก่อนดีกว่านะคะ ไปมีปัญหาทีหลัง ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะ เกิดสงสัยในเรื่องอะไรบางอย่าง ความจริงจะปรากฏนะคะ คุณอาจจะได้ไปรู้ข่าว หรือคุณอาจจะได้รู้นิสัยที่แท้จริงของใครบางคนนะคะ ที่ทำให้คุณตกใจประหลาดใจนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้ามาเหมือนดีนะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ดีนะคะ คุณอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างในเดือนนี้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกัน ทีนี้ในเรื่องของการเงิน โอ้ ในเรื่องของการเงินนะคะ จากการที่คุณทำงานหนักนะคะ คุณจะได้รับความสุขสบายละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจะดีขึ้น แต่ถามว่ามันสบายไหม มันก็ยังไม่สบาย มันหนักนะคะ ภาระก็ยังต้องแบกรับอยู่ แต่ว่าคุณก็จะเขาเรียกว่าได้รับความสุขสบายขึ้น อันนี้ผู้หญิงคนนี้เขาเก้าถ้วย ไอ้เก้าเหรียญนะคะ ก็คือว่าเขาได้รับความสุขสุขสบายสะดวกสบายนะคะ รายล้อมไปด้วยความสะดวกสบายในชีวิต ทีนี้จะถามว่ารวยขนาดไหน อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสภาวะนะคะของคุณนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ บางคนบอกว่ามีร้อยล้าน บอกว่าไม่รวย ช่วยดูให้หน่อยว่าเมื่อไหร่จะรวยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าความว่ารวยของคุณคืออะไร แต่ว่าจริงๆ คืออันนี้เป็นความสุขสะดวกสบายภายในชีวิตนะคะ ไม่ได้รับความลำบากใดๆทั้งสิ้น นะคะด้วย The Sun ด้วยนะคะอยู่ตรงกลางหน้าไพ่เลยนะคะแล้วก็อยู่ข้างหน้าคุณด้วยหมายความว่า energy ของ The Sun จะเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้นะคะสาดแสงส่องสว่างนะคะให้โอกาสของคุณอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ว่า The Tower มาด้วยความมืดมิด นะคะ สายฟ้าฟาดลงมานี่นะคะเอามาบุกเราตอนกลางคืนด้วยนะคะมาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะแต่ว่าพอเวลาแสงอาทิตย์ได้ขึ้นขอบฟ้าแล้วนะความสดใสความหวังก็ได้กลับมาสู่เราอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนนี้นะคะเตรียมพร้อมรับมือต้องขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ชาวราศีกันเป็นแบบนี้ในเดือนนี้นะคะมีความเข้มแข็งมากนะคะแล้วก็ไม่ไม่ต่อสู้เออไม่ไม่กลัวภยันอันตรายทั้งสิ้นนะคะไม่มีทางที่จะปล่อยให้ใครมาย่ำยีคุณอีกต่อไปนะเดือนนี้ชาวราศีกันลุกขึ้นมาสู้แล้วนะคะ อันนี้เป็นไพ่ ไพ่ใบแรกคุณได้ Two of Wands อันนี้หมายถึงต่างประเทศเนี่ยต่างประเทศต่างประเทศนะคะถ้าชาวราศีกันอยากจะเดินทางต่างประเทศไม่ว่าจะไปทำงานลงทุนนะกับชาวต่างชาตินำชาวต่างชาติมาร่วมลงทุนหรือเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมาก จะประสบความสำเร็จไม่มีอะไรที่จะมาหยุดนะคุณได้นะคะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่ The Princess of Wands อันนี้เนี่ยนะเป็นไพ่คนนะคะเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เป็นลักษณะธาตุไฟ จะมีคนเข้ามาให้ข่าวในเรื่องของการงานกับคุณเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะคะน่าจะเป็นคนในลักษณะธาตุไฟ นะชาวราศีสิงห์ นะชาวราศี สิงห์แล้วก็อะไรนะคะไฟนี่สิงห์แล้วก็เมษนะคะแล้วก็ ธนูนะคะ ได้สองถ้วยอีกนะไพ่สองถ้วยคือไพ่เขาเรียกว่าคุณอาจจะเจอเนื้อคู่น่ะ บอกมาหลายเดือนไม่เจอสักทีเอาละค่ะ The Sun มาแล้วนะคะอันนี้หมายถึงความสมหวังในเรื่องของความรัก The, The Lover อีก นะคะตุลาคมอย่างน้อยแล้วค่ะต้องเจอใครที่มีการปิ๊งปังกันบ้างแล้วนะคะเดือนนี้นะคะเพราะว่าได้ทั้งได้ไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องของความรักทั้งสามใบนะคะอาจจะเป็นคนในลักษณะธาตุไฟก็ได้อาจจะเป็นคนในลักษณะธาตุลมก็ได้อย่างเช่น ราศีตุลราศีกุมราศีเมถุน นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักถ้าเกิดใครนะ ครอบครัวนะคะอยากจะมีน้องอยากจะมีบุตรเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีมากนะคะที่คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของ หลายๆเรื่องนะคะแต่ไพ่ก็คือจะไปในลักษณะของการแต่งงานก็ได้นะคะอาจจะเกิดการแต่งงานหรือว่า แต่งงานอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะหรือบางคนถ้าไม่ได้อยากจะมีน้องคุณอาจจะตั้งครรภ์โดยที่ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันคุณก็จะต้องระวังนะคะในเดือนนี้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกันคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็ความรักสมหวัง นะถ้าเกิดคุณวางแผนที่จะไปท่องเที่ยวนะคะหรือว่าวางแผนที่จะเซอร์ไพรส์ นะเซอร์ไพรส์สร้างความประหลาดใจ นะคะ ในเรื่องของความรักให้กับแฟนของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้นะ คุณจะหลุดพ้นจากคำว่าโดดเดี่ยว คุณจะหลุดพ้นจากคำว่าเหงาโดดเดี่ยวนะคะ ได้แล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณได้ The Sun มาช่วยคุณ คุณได้ The World คุณได้ The Lover คุณโอ้นะคะ ปลดปล่อยความทุกข์ ปลดปล่อยความเศร้า ปลดปล่อยความเหงาในเดือนนี้นะคะ ชาว ชาวราศีกันย์ ทีนี้สรุปนะคะ ก็ในเรื่องของการงานนะคะ ก็ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณก็จะต้องทำงานหนักต่อไป แต่คุณก็จะต้องระวังนะคะ อาจจะมีคนพยายามที่จะมานะทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะคะ แต่ว่าชาวราศีกันย์ในเดือนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าแข็งแกร่งนะคะ มุ่งมั่นนะคะ ไม่มีใครกล้ามาเหยียมกับคุณแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้ การเงินนะคะ ก็ดีมากนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะ คือ The Tower เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดขึ้นมาในหน้าไพ่การลงทุนที่มีความเสี่ยงเนี่ยไม่ควรเด็ดขาดนะคะ มันอาจจะเกิดการพลิกผันได้ตลอดเวลานะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการเงิน อย่าจับจ่ายอะไรด้วยความเสี่ยงนะ ที่มีความเสี่ยงนะคะ คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะประสบความสำเร็จ ความรักคุณจะสมหวังทุกอย่างนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์นะคะ มีความสุขนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซีก็ขอเชิญนะคะ ที่ Facebook ดูดวง by Prinnie นะคะ ก็จะพยากรณ์ให้นะคะ ตอบคำถามฟรี หนึ่งคำถาม เปิดไพ่ให้หนึ่งใบ ทุกคืนศุกร์เสาร์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ มียอดวิวสูงที่สุดเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับเดือนตุลาคมขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ขอบคุณค่ะ